วันนี้ ผมก็จะมาเล่นแบบ ชิวๆให้เพื่อนๆได้รับชมครับผมก็เป็น ID 2 ของผมเนาะ ซึ่งจะเป็นการเล่นให้กำลังใจเพื่อนๆด้วยครับผมว่าเนี่ย ID 2 ผมเนี่ยเล่นได้ไม่นานครับผมก็คือฟรีจ๋าๆเลยครับผมแทบจะไม่เคยเติมกันเลยทีเดียวแต่ของที่ได้มานั้นได้จากการสุ่ม และก็การเล่น ซึ่ง ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่เนาะเก็บสะสมแล้วก็เล่นแบบเพียวๆอย่างเดียวเลยวันนี้จะมาในธีมสีขาวครับผมนี่ โอ้โหหุ่นทุกตัวขาวหมดเลยนะครับผม ก็อย่างที่เห็นเนาะก็มีสกอร์เปียน2ตัวสีขาวเช่นเดียวกัน แล้วก็เจ้าแฟนทอมเนาะอีก2ตัวก็เป็นสีขาว เจ้าแลนสล็อตครับผมก็เป็นสีขาว แล้วก็เจ้าทราย ก็เป็นสีขาวอีกเช่นเดียวกันรวมถึงเจ้าโนเดน ก็เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะ นี่ครับเป็นสีฟ้าอ่อนๆก็เนี่ยแหละถือว่าเป็นสีขาวก็แล้วกันเนาะ ก็คือ อันนี้ผมใช้เครื่องหัวเว่ยในการบันทึกคลิปนะครับผมโอเค วันนี้ก็ไม่ได้มีสาระนะครับผมมาเล่นชิวๆให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะคั่นเวลาบ้างตอนนี้กิจกรรมต่างๆก็ใกล้จะ สิ้นสุดลงแล้วก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีครับผม วันนี้ดูที่ว่า ID 2ผมเนี่ย จะไปถึงไหนกันหุ่นแต่ละตัวเนี่ยอย่างที่บอกครับผมเดี๋ยวไปดู โปรไฟล์กันนิดนึงเนาะ ก็คือ โปรไฟล์เนี่ย นี่ครับ ID 2ผมก็จะอยู่ The Great Wall เนาะ ก็ขออภัยด้วยมาชั้นหนึ่งก็อยู่ที่ The Great Wall ครับผม นี่ เลเวล30เนาะ อยู่ Expert 3ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ครับหุ่นแต่ละตัวอย่างที่เห็นเนี่ยเลเวลยังไม่สูงเนาะเลเวล7เลเวล8แต่ยังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานเท่าไหร่ ส่วนปืนก็นี่ครับอย่างที่เห็น ยังเลเวล7เลเวล8อยู่เลย ประมาณนี้ครับผมก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานเนาะจริงๆอยู่ Expert เนี่ย ปืนน่าจะอยู่เลเวล7เลเวล8ขึ้นได้แล้วเนาะตัวก็น่าจะ เลเวล9ทั้งหมดแล้วในประมาณนี้แต่เนื่องจากว่ามัวเล่น ID หลักครับผม ID นี้ก็เลย ห่างหายไปบ้างเนาะแต่ก็เล่นอยู่เป็นระยะระยะครับผมส่วนแคน The Great Wall นั้นก็ อยู่กันอย่างสนุกสนานครับผม มีความสุขกันดีเนาะน้องๆก็ร่วมเล่นกันแบบว่า น้อยครับที่ยังไม่ได้เริ่มต้นเล่นเนาะ นอกนั้นก็เล่นกันอย่างปกติ คะแนนศูนย์กันมีแค่3คน4คนเท่านั้นเนาะ ก็ถือว่าโอเคแล้วก็เพิ่งเลื่อนขั้นขึ้นมาเป็น 2D ครับผมหลังจากที่อยู่ดีเดียวมานานแล้วเนาะ สำหรับคนที่ขอเข้ามาใน clan นั้นต้องขออภัยด้วยนะครับผม clan เต็มแล้วเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนี่ครับขอเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย ก็คือเต็มแล้วจริงๆ โอเค เราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผม ไป เหมือนเดิมครับใส่ buff สุ่มเหมือนเดิม นี่ใส่ให้หมดนะครับมีเท่าไหร่ก็ใส่ไป กดสุ่มครับผม มาดูที่ว่าทีมสีขาวของเรานั้น มันจะโอเคไหม เพื่อนๆที่รับชมก็สามารถคอมเมนต์มาคุยเล่นกันได้นะครับผม ถือซะว่าเป็นการเล่นสนุกๆแล้วกันวันนี้แบบชิวๆเนาะเดี๋ยวเอาแลนสล็อตลงไปก่อนเลยครับผม ยึดจุดสัญญาณนี้ต้องการความถึกเนาะ เข้าช่วย โอเคไปกันเลยครับผม เมื่อสักครู่ต้องขออภัยด้วยเนาะคือจะไอก็เลยต้องปิดเสียงแป๊บหนึ่ง ไปเลย อึบไปดิครับผมเอาไม่เดิน แต่ตอนผมค้างเลยบั๊กก็เปล่าเนี่ย แลนสล็อตอย่าทำให้พ่อผิดหวังที่ครับผม เขาสู้กันหมดแล้วครับผม ค่อนข้างช้ามากๆเลยครับผม พอเล่นหุ่นไวๆแล้วไม่เล่นหุ่นช้าๆนี่เป็นอะไรที่แบบรู้สึกอึดอัด จริงๆเลย ไปครับก็เป็นอ้าวนี่ใครมา ต้องค่อยเป็นค่อยไปครับ ช้าบ้างเร็วบ้างครับผมแต่มันก็เป็นหุ่นของเรา ยิงไม่โดนนะครับเมื่อกี้นี้เพื่อนยิงโดนนี่ เราปืนความร้อนครับเรายิงยาวๆ แม่ถ้าเกิดเราเข้าไปยึดจุดนี่ตายนะน่ะดูแล้วเนี่ยเราเนี่ย ต้องให้เพื่อนไปยึดครับส่วนเราเป็น บุกไปแล้วกว่าครับแนวน้อยบุกครับผม นี่ ยิงครับ ยิงเรื่อยๆ นี่ครับตอนนี้เพื่อนเรายึดจุดสัญญาณเนาะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่า เรามันสายบู๊อยู่แล้วสายขาวครับไม่ใช่สายเหลือง นี่ครับ ยิงครับ จับเบา เติมเลือดดีกว่าครับ ใครยิงท้ายเราไม่รู้ครับ แต่เราไม่สนใจครับ นี่ครับเรายิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆครับผมเรียบร้อยช่วยเพื่อนสำเร็จครับผม แล้วก็โซนตรงนี้เลยดีกว่า มาครับด้านล่าง แลนสล็อตครับผม หุ่นถึกทนครับ อีกตัวหนึ่งในตำนานกันเลยทีเดียว ใครล่ะเนี่ยเพื่อนเราเองครับผม โดนเจ้าไนติงเกลยิงรัวๆ เอ้าข้างบนไม่มีคนเหรอครับเนี่ยปล่อยให้เขายึดจุดได้ไง โอ้โห อ้าวแมงปอง นี่ครับเปิด skill วิ่งเร็วครับผมตอนแรกสล็อต ไม่ทันครับ เซลล์พลังงานแล้วก็มี1,000 กว่าโอ้จะเติมด้วยนะครับเราไม่อยากมาตอนนี้ครับ เราต้องโซนไว้ก่อนครับผมอ้าวลืมดูเหลือปืนกระบอกเดียว จังหวะนี้น่าจะปล่อยให้แลนสล็อตระเบิดเลยก็ได้นะ เหลือปืนกระบอกเดียวเราเติมเลือดไปก็ไม่คุ้มครับผม แต่ไม่เป็นไรครับผมใช้เซลล์พลังงานน้อย20ประหยัดโอ้แตกเลยครับผม โอเค เราไปลองดูครับผมสกอร์เปียนสีขาวๆครับผมมี2ตัวเลยด้วยความดวงดีในการสุ่มเนาะ ตอนนี้ก็ติดปืนนี่มาครับผม ทารานเนาะเลเวล7โมดูลก็จะเป็นโมดูลธรรมดาอยู่ครับผมก็อาจจะแรงไม่สะใจอะไรต่ออะไรก็ไม่ว่ากันเนาะไปครับ เลือดน้อยเป็นเป้าหมายของเราครับผมมีใคร เอาอันนี้ครับไปครับผม เปิดเกาะด้วย ดูสิครับว่าทารานเป็นไงครับโอ้โหนี่ครับ บับบับบับเขาให้ครับผม แล้วก็กลับ ใช้ได้ โอเค ไปครับผม เหยื่อกำลังน้อยครับ เรารอครับผม เรารออย่างตั้งใจครับ รับเพื่อนไปแล้ว เราตามนะครับผม นี่ตามไปนะครับผม โดดไปไหนเอ่ย ยิงครับ โดดไปไหนเอ่ยยิงครับยิงครับ ว่าไง ด้วยความเบาครับ จะได้ไหม อ้าวโหได้แต่ว่า ได้อยู่ครับ แต่ว่าเราเนี่ย หมด skill ครับ นี่ครับ ต้องใช้จุกครับสายจุก สายจุก สายจุก จุกไหวไหม สายจุกครับ แตกครับผม แม่ ถ้าได้เลเวล8หน่อยก็ดีเนาะ น่าเสียดายครับผม ไปครับผม เจ้าทรายของเราไปแล้ว ตอนนี้ผมอาจจะเสียงเบานิดนึงเนาะเพราะว่า ตอนทำอัดคลิปนี่ ก็เกือบเที่ยงคืนน่าจะประมาณเกือบ ตีหนึ่งแล้วมั้ง ไม่แน่ใจครับผม หิวเพื่อนครับหิวเพื่อนหิวเพื่อน เปิดใช้ปืนนะครบมันไปเลย นี่ครับ เมื่อบุกมาอย่างนี้มันหยามหน้าเราชัดๆครับผมเราต้องยิง อ้าวมันยิงตรงนี้แมงป่องโอ้โหไม่เห็นตั้งแต่ทีแรกครับผมทำอะไรครับ เปิดหิวช่วยเพื่อนครับ โอเค เมื่อกี้ใครบินผ่านหัวเราไปอ๋อเจ้าไนติงเกลครับผม เดี๋ยวไนติงเกลลงมาเนี่ยเราจะยิงให้กับแบบ นี่ครับเต็มเหนียวไปเลยครับ หรือว่า damage ของเรานั้นจะพอสู้กับไนติงเกลได้ไหม หิวเลือดก่อนครับ โดนบ้างไม่โดนบ้างโอ้โหไม่โดน นี่ครับ เรียบร้อยครับผมตายแต่เราไม่ได้คิวเนาะ หิวเลือดซะหน่อย ยึดจุดสัญญาณครับผม ตอนนี้ยังไงก็ยังถือว่าสูสีนะในเกมยึดจุดสัญญาณ แล้วก็เทคนิคในการเล่นจุดสัญญาณเนี่ยก็คืออย่างน้อยเราต้องยึดให้ได้3จุดเนาะ เราก็จะมีคะแนนค่อนข้างสูง กันเลยทีเดียว ล่วงครับ ยิงต่อครับผม อย่าได้ใส่ใจครับ ใครเป็นไงก็ช่างเรายิงครับ เอาตรงนี้เลือดน้อย โอ้โหบีครับ ว่าไง เจ้าทายของเรานี่ก็ยังเล่นได้เรื่อยๆครับผมอัพมาเยอะด้วยแล้วไม่อยากทิ้งระเบิดพลังสู้ครับ ไม่มีเพื่อนช่วยเลยครับผม นี่ครับเราต้องจุดสัญญาณได้ครับเติมเลือด ถ่วงเวลาไว้ครับผม เพื่อทีมครับผมทำเพื่อทีมทำเพื่อทีมว่าไงครับ ยิงยาวๆ คู่ต่อสู้ต้องถอยครับผม เจอเจ้าทายนี่คู่ต่อสู้ต้องถอยเลยครับโอ้โหไททัน ยิงครับแต่ครับผม โอ้โหเจอไททันครับผมเดี๋ยวเราจะเอาโนเดนลงไปเลยครับผม นานๆเราจะได้เล่นโนเดนแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ทำรีวิวเจ้าโนเดนให้เพื่อนๆได้ รับชมกันครับผม กดช่วยเพื่อนครับ นี่ครับ นี่ครับระเบิดพลังมาเลย โนเดนเนี่ยมีความสามารถที่โอเคเลยทีเดียวครับผม ถ้าอัปเกรดสูงๆนี่ครับตั้งป้อมยิงนะครับ ไม่กลัวครับถอยหลังนิดนึง นะครับรอฮิวเพื่อนครับ ติดกำบังครับผมเปิดความสามารถพิเศษครับผม โดนทีเดียว2ตัวซ้อนครับ เปิดฮิวเพื่อนครับ เขาหลบเรานะ เราต้องหาทำเลดีๆครับผม เอาแล้วครับผมเรียบร้อย แตกไปแล้วครับผม ฮิวเพื่อนครับ นี่ครับ หาพลังน้อยๆครับผม ยิงครับ ไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่ครับ แต่ครับผมรู้สึกว่าเกมนี้เรายังจะไม่ได้คิวเลยนะ ยิงครับ ใครจะมาเอาจุดสัญญาณเราไม่ได้นะเราไม่ให้ เราไม่ให้ครับผมยิง เราอยู่หน้ามากไม่ค่อยดีครับผม เราควรจะถอยหลังนิดนึงเนาะ นี่ครับฮิวเพื่อนนั่นแหละถูกต้องที่สุดครับ เปิดความสามารถพิเศษครับผม ความสามารถพิเศษตัวเนี้ยจะทำให้ปืนของคู่ต่อสู้เนี่ยเบาลง 50% เนาะ แล้วก็ อะไรนะ ได้รับ damage จากเราด้วย 1,000 ครับผม แล้วก็แรงขึ้นตามการอัปเกรดเนาะ ยิงครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆกันระยะ 50 เมตรนี่โดนหมดครับผม ก็จะทำให้ปืนคู่ต่อสู้เนี่ยเบามากๆแล้วเราก็จะยืนยาวๆครับผมเอาตัวนี้ใกล้ครับ ฮิวเพื่อนก่อนครับ ถ้าฮิวเพื่อนแล้วเราก็จะแกร่งขึ้นด้วยครับผม ทำให้เราแกร่งขึ้นด้วยครับ เอาเพื่อนเราไปไหนแล้ว นี่ครับเปิดความสามารถ ฮิวครับผม ตรงนี้เยอะจริงๆครับผมโอ้โหเรากำลังจะแพ้นะ เพื่อนไม่มาช่วยยิงคู่ต่อสู้เลยครับผม ดูครับดูความถึกของเจ้าโนเดนครับผม แหมจะเล่นชิวๆซะหน่อยครับผมแต่เจ้าโนเดนนี่ทำงานดีจริงๆครับผม ก็ถือว่าเป็นการรีวิวเจ้าโนเดนไปพลางๆเลยแล้วกันครับผมถึกทนครับผมยิง ยิงครับ ไม่มีเพื่อนมาครับแบบนี้ เพื่อนแตกครับ เรียบร้อยไหมครับ เราก็แตกไปด้วยเลย ไม่ไหวจริงๆครับผม เพื่อนเราอยู่ครบเลยนะแต่ไม่รู้อยู่ไหนครับผม ก็ทำให้ศัตรูยึดจุดสัญญาณไปได้อีกเนาะ ส่วนเรื่องคะแนนนี่คงไม่น่าเป็นห่วงครับผม เราก็คงจะผ่านเลทเนาะ น่าจะที่ 3หรือว่าอะไรก็ว่าไปเนาะแต่เราไม่ได้คิวใครเลยเนาะ จบกันเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมแรกเนาะ แม่ สู้กันอย่างยาวนานครับผม ID เล็กๆนี่เล่นสนุกนะ แม่ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างจะเจ็บคอนิดๆครับผม เดี๋ยวเราลองไปสู้กันอีกสักเกมหนึ่งครับผม โฆษณานี้ยังไม่ต้องดูนะครับผมนี่ครับที่3นะติดลบนิดนึงก็ยัง ดีกว่าครับผม ก็ถือว่าทำได้ดีเนาะไม่ได้คิวใครเลยนะ มัวแต่วิ่งไล่ยึดจุดสัญญาณ ก็ถือว่า คะแนนใช้ได้ครับผม ไปต่อกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั่นเอง แม่จับคู่รวดเร็วทันใจครับผม ก็อย่างที่บอกครับผมถ้าเกิดเสียงเบาเกินไปหรือไม่ชัดเจนยังไงเนี่ยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะ ยึดจุดสัญญาณอีกแล้วครับผมเมื่อกี้ยังไม่ได้ใช้แฟนทอมเลยเนาะ ใช้แฟนทอมเลยครับ เพื่อจะวิ่งไปยึดจุดสัญญาณครับผมจี๊ดโอ้ ไปแถบนี้ก่อนครับ อ้าวดูผิดครับผมอันนี้มัน deathmatch นี่นะแม่ ดูไม่พูดไม่ดูเลยครับผม ไปครับจะ deathmatch เราต้องลุยแล้วเพื่อนไปแบบไม่คิดชีวิต ไม่รู้หิวกระหายอะไรมาครับผม บุกกันโห เหลือเกินครับผมแล้วดูพลังแต่ละคนนี่ครับ เหลือจะนี่แบบนี่ครับ ยิงครับ หนักครับหนักครับหนัก นี่ครับ เรียบร้อยครับเสร็จไปหนึ่งครับเรามีความถึก มาพร้อมกับปืนหิมะครับผม เดี๋ยวเราจะลอยเอาตัวนี้ให้ได้ครับ โอ้โหแตกก่อนครับผม ไหนๆก็บุกแล้วครับผมได้ดิครับผมคุณบุกผมบุกครับ ผมก็ไม่กลัวเหมือนกันแหละครับผมนี่ครับ เพื่อนบุกเราก็ต้องบุกครับผม ประมาณนี้ครับผมดูที่ว่ามันจะแข่งกันสักแค่ไหนครับ3ตัวแล้วครับผมนี่ครับดูความถึกของเราซะก่อน วิ่งปั่นป่วนไปเรื่อยครับผมแตก โอ้โห แมงป่องไหมครับ ถนอมนะครับเรารู้ว่าทารานเราเบาเนาะเดี๋ยวเราจะถนอมหน่อย ไปครับผม โดนยิงก่อนเลย นี่ครับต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 ับเรากดเลยครับเผื่อเขาวาร์ป ปั๊บนี่ครับมึงไปไหนกูไปด้วย โอ้โห ใครเนี่ยใครเนี่ยมาเหยียบยิงเพื่อนเราครับผม ทารานโหลดอยู่ครับ ทารานโหลดอยู่ นี่ครับ เอาแล้วโดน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 แล้วหลบครับ หลบได้ครับหลบได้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 บนเนินครับผม ปับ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  โดนนิดเดียว โหลดอยู่ครับโหลดอยู่ เอาทารานไม่โหลดในขณะที่ ยิงไม่หมดไม่โหลดครับผมไม่มีใช้ ใช้ครับคุณรู้โอเคคิวครับกลับเลย ได้ผลได้ผลเอากลับดีครับผม โอ้โห เสียปืนไปเลยครับผมนึกว่าโดดกลับมาเรียบร้อยแล้วครับผมที่ไหนได้ไม่ได้กลับมา แม่ แฟนทอม <coughs> โอ้ยขอโทษทีครับ แมงป่องเกือบทำให้เสียเซลล์แล้วครับผม มาครับตายเป็นตายวาร์ปไปเลยครับผมนี่ อยู่ก็ตายแน่ครับปอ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 บใช้ปืนที่มีอยู่ยังมีคุ้มค่าเติมเลือดสู้ครับ นี่ครับกลับดีกว่าครับ เอาแบบมีชีวิตอยู่ดีกว่าครับผม โอ้โดนจรวดครับ โอ้ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บแตกครับผมเรียบร้อย เพื่อนเราหลังจากที่บุกตะกี้ตอนนี้ไม่บุกซะแล้วครับผม ไม่บุกซะแล้วครับผมยืนกันอีเล็กเกเกแล้วครับ อีเล็กเกเกอยู่แถวนอกโซนแล้วครับผมไม่รู้โดนอะไรเข้าไปครับ นี่ครับยิงอย่างเดียวครับเอ๊ะทำไมเลือดไม่ยุบเลย นี่ครับถ้าเกิดเราไม่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราไม่หามุมยิงเนี่ย รับรองว่าเพื่อนกำลังจะตายอีกน่านตายเลยครับผมโอ้โห นี่แหละครับ ยืนเป็นเป้าครับ ถนัดกันเหลือเกินครับไอ้เรื่องยืนเป็นเป้าเนี่ย ยืนเป็นเป้าให้เขายิง แล้วก็บอกว่า ทำไมปืนเขาแรงจังเลยไม่หลบเลยครับผม หรือหลบไม่พ้นเราก็ไม่ทราบนี่ครับ1คิว นี่ครับเราไม่สนใจครับยิงตัวพลังน้อย หรือพลังเยอะก็แล้วแต่ครับยิงอย่างเดียวครับ ใครบางเรายิงครับ นี่ครับ2คิวครับ แล้วเราก็ไม่ตายโอ้แตกนะครับผมนึกว่าไม่ตายโอ้โหกระเท่ แมงป่องตัวที่2ลงไปเลยครับผม ทำคะแนนอย่างเดียวครับผมจะแพ้จะชนะไม่เกี่ยวแล้วช่วงนี้ คือมัวนั่งนั่งนอนๆอย่างนี้ไม่ได้ผล ทำ damage ทำคะแนนของเราดีกว่า ไหนครับ นั่นนะครับแตกอีกแล้ว ไม่รู้โดนอะไรเข้าไปครับ คู่ต่อสู้ก็แตกเหมือนกันครับนี่เปิดเกาะ นี่ตัวน้อยครับพลังน้อยตัวระยะ500โอ้โหเขาเริ่มบุกแล้วครับผมตัวอะไรเอ่ย โอ้ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กครับผม ตัวเล็กๆอย่างนี้ ใครยิงจากไหน อันนี้โอ้โห400ครับขอยืนระยะดีมากๆนี่ครับตัวนี้ได้ ปุ๊บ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 ครับผม โอ้น้ำแข็งนี่ ไว้เขาเรียกว่าอะไรไว้ใจได้ครับ ทืบกลับกลับ กลับช้าเหลือเกินครับผม11-14นะครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าแล้วนี่มายืนฉายแสงอะไรตรงนี้ครับผม ฉายแสงแล้วหลบมุมนิดโอ้โหแทบจะไม่มีประโยชน์เลยครับ ฉายแสงแล้วหลบมุมครับผม โอ้ยโอ้โดนยิงครับ อย่านะก็ถอยหลังครับผมไปครับ ฉายแสงแล้วหลบมุมแล้วคุณจะได้ประโยชน์จากตรงไหนครับจากลำแสงไหนครับผม นี่ครับ กลับครับ โดนเยอะแล้ว13-17ครับผม ทำยังไงก็ตามไม่ทันครับผมโอ้โห นี่นะครับผม นี่ระยะ200ใครเอ่ยเดี๋ยวต้องแวบไปดูซะหน่อยครับ มีใครอีกไหม ไม่มีใครพลังน้อยเลยครับผมมีตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้รักษาระยะดีมากๆเนาะ ไม่เข้าใกล้คู่ต่อสู้เลยครับผม ใครเอ่ยเอ้า เจ้าเอเลสนั่นเองครับผมอยู่ในเกราะอย่างนี้เรียบร้อย เรียบร้อยครับตัวนี้พลังน้อยครับผม นี่ครับเอาอีกตัวหนึ่งแล้วค่อยกลับ ไม่ได้แล้วครับผม ต้องเอาให้ได้ครับต้องแลกชีวิตกับตัวนี้แล้ว ทันไหมครับ เหมือนคู่ต่อสู้จะไม่ค่อยรู้ว่ามีคนอย่างเราอยู่ข้างหลังเอาแต่ก่อน นิดเดียวครับผมโอ้โหน่าเสียดายจัดๆเลยครับผม เอาโนเดนลงไปเลยครับผมเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยใช้ไททันกันหมดแล้ว ไปครับ โดนยิงอย่างนี้ครับ นี่ครับ เราเข้าไปใกล้อย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับผมเนี่ย บอกเลยว่าไม่ดีจริงๆครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนเผาได้เนาะ เอาครับเก็บตัวเล็กตัวน้อยไว้ก่อนครับ แล้วเข้าไปทำไมนะครับผมคุณไม่รู้จักไททันเหรอครับน่ะโอ้โห นี่ครับเป็นแบบนี้ครับผมการเล่น เป็นแบบนี้แล้วก็แตกครับผมบอกแล้วว่าเขาเป็นไททันครับผมนี่ โนเดน2ตัวครับผม ยืนตรงนี้มันเสียเปรียบเพื่อนไปทางนู้นซ้ายมือนู้นครับผมโอ้โห นี่ครับยืนให้เขายิงได้ไงก็เห็นอยู่มันติดตรงนี้ครับผมโอ้โหใช้ได้เลยครับผมการเล่น นี่ครับ เราต้องอ้อมนิดนึงครับผมเสียเวลานิดเวลาหน่อยไม่ใช่ปัญหาเสียเวลา2 นาทีครับผม นี่ครับเปิดให้ลด damage ครับผม แล้วก็ลอยหลังอย่างนี้ครับผมเราโดนยิงอย่างหนักครับด้านข้างโอ้โห เราโดนยิงอย่างหนักครับผม จะไหวไหมหิวเลือดสู้ครับแต่ครับผม ไม่ไหวครับผมอย่างนี้ บอกได้เลยว่า เกมนี้ก็คงแพ้อีกเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะได้อันดับดีกว่าเดิมไหม เนี่ยครับ คือเขาเข้าไปทำอะไรกัน ไม่เข้าใจเลยก็คือเขาเข้าไปทำอะไรกัน เป็นการเข้าไปแจกแต้มครับผมสมนาคุณให้กับฝ่ายตรงข้ามเนาะ นี่ครับ โอ้โหโดนยิงนี่ฝั่งนี้ก็มีโอ้โหเละเลยครับงานนี้ เรียบร้อยหมดครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ถึงช่วงท้ายกันแล้วเนาะก็เห็นกันอยู่ว่าน่าจะพ่ายแพ้ไปในที่สุดครับผม แหมนี่ครับสไตเดอร์ครับที่เพื่อนๆบอกมาว่าให้ผมทำรีวิวหน่อย แต่ก็ต้องรอสักนิดนึงนะครับผม นี่ครับวิ่งเล่นเป็นสนามเด็กเล่นเลยครับผม นี่ครับ วิ่งเป็นสนามเด็กเล่นแล้วก็เรียบร้อยแต่ครับผม โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมรักกันต้องไม่ข้ามโฆษณาเนาะตอนนี้ก็เหลืออีก45วินาทีครับผม ก็ สามารถเดี๋ยวดูให้จบก่อนก็แล้วกันครับผม ดูความพ่ายแพ้อันน่าสงสาร ของผมให้จบกันก่อนครับผมนี่ดุเดือดครับผม แลกกันน่าดูครับผม ได้ไหม1คิวครับผม ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วเนาะก็เป็นกำลังใจให้เขาสักนิดนึงครับ นี่ครับ23วินาทีครับผม ดูสิว่า เขาจะยืนอยู่ได้ไหม16วิครับ ตอนนี้ก็มีหุ่นตัวเล็กๆนี่ครับผมวิ่งเข้ามาชาร์จ ไททันเกราะเราเลยทีเดียวนะ ก็เรียกได้ว่าไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีไททันกันเลยครับผม โอ้โหลมยิงครับ เรียบร้อย โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย